เป็น fan meeting ครับผม ก็ ก็จากงาน fan meeting นะครับที่ผ่านมานะครับผมเป็นเป็นงานวันเกิดของโต้เองนะครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วประทับใจมากจริงๆเกินคาดมากๆเพราะว่านี่ก็เป็น meeting ครั้งที่สองของโต้แต่ว่าเป็นครั้งแรกของการจัดวันเกิดที่แบบจริงจังขนาดนี้เพราะปกติคืออย่างที่ทุกท่านรู้ว่าโต้ก็มีลิเกของโต้เนอะปกติก็จะไปไป birthday กันตามงานต่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้จริงจังกันขนาดนี้แต่ว่าปีนี้ถือว่าพิเศษมากๆที่จัดงาน fan meeting ขึ้นแล้วก็มีแฟนคลับเยอะแยะมากมายมามาร่วมอวยพรแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้จริงๆก็รู้สึกว่าสนุกสนานแล้วก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยเพราะว่าโต้ก็ตั้งใจกับงานนี้มากๆก็คือเต็มที่จริงๆอยากให้ทุกคนได้ความสุขกลับไปแล้วโต้เองก็ได้รับความสุขมามากๆเลยนะครับผม สำหรับแฟนๆแฟนคลับในวันนั้นนะครับก็ เกือบสองร้อยคนเลยนะครับที่มาร่วม birthday ให้โต้นะครับก็รู้สึกว่า อุ่นใจแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเกินคาดจริงๆเพราะโต้ก็ไม่คิดว่าหลายๆท่านจะมาเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ที่ที่อยากจะได้สำหรับเราในในวันเกิดนะครับโต้ขอแค่แบบให้ทุกคนเนี่ยเมตตาแล้วก็เอ็นดูโต้แบบนี้ไปนานๆโต้ก็ดีใจแล้วนะครับ ในวันวันวันเกิดวันนั้นนะครับก็ถือว่าของขวัญเพียบนะฮะเงินรางวัลอะไรก็ล้นหลามอยู่เหมือนกันก็ต้องขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุกคนนะครับที่รักแล้วก็เมตตานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแค่ทุกคนมาเนี่ยโต้ดีใจมากแล้วจริงๆของขวัญอะไรไม่เป็นไรเลยแต่ว่าทุกคนตั้งใจมาให้โต้ก็ขอน้อมรับแล้วก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับ รวมยอดแล้วไม่ไม่ถึงขั้นเจ็ดหลักขนาดนั้นครับผมอันนั้นถ้าถ้าเป็นเจ็ดหลักตัวเองคงตกใจมาก <laughs> แต่ว่าคือจริงๆมันมันก็เยอะประมาณนึงเหมือนกันขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆแต่สิ่งที่เยอะกว่าเงินรางวัลที่ได้มาเนี่ยคือน้ำใจแล้วก็ความอบอุ่นความรักจากที่ทุกคนมอบให้โต้อันนี้คือมันมันเยอะมากจริงซึ่งเราเองก็สัมผัสได้ครอบครัวโต้เองก็สัมผัสได้แล้วก็นอกเหนือจากแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแขกรับเชิญทุกๆคนนะครับทั้งพี่แอ๊กพี่สิงห์พี่เอฟน้องสิทธิ์อะไรเงี้ยก็มาร่วมร้องเพลงแล้วก็มา Happy Birthday โต้ด้วยยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
ตอนนี้เนาะงานเราเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่สถานการณ์ก็ค่อนค่อนข้างที่จะดีขึ้นงานก็เริ่มกลับมามีเยอะขึ้นแล้วนะครับก็ทั้งงานแสดงลิเกงานร้องเพลงหรือว่างานต่างๆนะครับผมแล้วก็ยังไงฝากทุกๆคนติดตามผลงานของโต้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเพลง ลิเกหรือว่างานอะไรก็ตามนะครับผมยังไงก็ฝากทั้งท่านผู้ชมทางบ้านติดตามแล้วก็ฝากให้ผู้ใหญ่นะครับรักแล้วก็เมตตานะครับโต้ยินดีรับทุกโอกาสแล้วก็ทำทุกโอกาสให้ดีที่สุดนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ